คนเกิดปีจอ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก และมักซื่อสัตย์กับผู้อื่นมากกว่ากับตัวเอง ปี 2569 นี้ ไม่ใช่ปีที่ดวงจะพาคุณไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่เป็นปีที่ดวงจะพาคุณกลับมายืนในจุดที่มั่นคงกว่าเดิม หลายสิ่งที่เคยทำเพื่อคนอื่นกำลังถามกลับมาว่า แล้วคุณดูแลหัวใจของตัวเองดีพอหรือยัง ภาพรวมดวงปี 2569 ของคนเกิดปีจอ ปีนี้คือปีแห่งการทบทวนคุณค่าในชีวิต คนปีจอมักเป็นคนที่รับภาระเกินส่วนของตน เพราะไม่อยากให้ใครผิดหวัง แต่ในปี 2569 ดวงชะตาจะทำให้คุณเริ่มเห็นว่า ความอดทนที่ไม่มีขอบเขต อาจกลายเป็นการทำร้ายตัวเองอย่างเงียบๆ นี่คือปีที่คุณจะได้เรียนรู้การตั้งเส้นแบ่งระหว่างความเมตตา กับการเสียสละจนลืมตัว หากคุณกล้าปรับท่าทีชีวิต ดวงจะค่อยๆเปิดพื้นที่ใหม่ให้คุณ โดยไม่ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมา การงาน การงานของคนปีจอในปีนี้ ไม่ได้หนักเพราะงานยาก แต่หนักเพราะความคาดหวังจากคนรอบข้าง คุณอาจถูกมองว่าเป็นคนที่พึ่งพาได้ จนบางครั้งงานที่ไม่ใช่หน้าที่ กลับกลายเป็นของคุณโดยปริยาย ต้นปี งานอาจรู้สึกอึดอัด เหมือนต้องแบกมากกว่าที่ควร กลางปีเป็นต้นไป หากคุณเริ่มกล้าพูดความจริงอย่างสุภาพและมีเหตุผล ภาระที่ไม่จำเป็นจะค่อยๆลดลง ปีนี้อย่ากลัวการรักษาขอบเขต เพราะขอบเขตที่ชัด คือรากฐานของความเคารพในระยะยาว การเงิน การเงินปี 2569 เป็นปีที่เงินเข้าไม่ขาด แต่เงินออกตามน้ำใจ คนปีจอมักใช้เงินเพื่อช่วยเหลือคนใกล้ตัว โดยลืมถามตัวเองว่า พร้อมหรือไม่ ปีนี้รายได้ยังคงพอประคอง แต่จะมีค่าใช้จ่ายจากภาระครอบครัว หรือเรื่องที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ คำแนะนำคือ อย่าให้เงินเป็นเครื่องพิสูจน์ความรัก หรือความกตัญญู เพราะบางครั้งการปฏิเสธคือการปกป้องทั้งตัวคุณและอีกฝ่าย ความรัก ปีนี้ความรักของคนปีจอเป็นบทเรียนเรื่องความเท่าเทียม คนมีคู่ คุณอาจรู้สึกว่าเป็นฝ่ายให้มากกว่า เข้าใจมากกว่า อดทนมากกว่า ปี 2569 จะทำให้คุณเริ่มถามว่า ความสัมพันธ์นี้ยังให้พื้นที่กับตัวคุณอยู่หรือไม่ ไม่จำเป็นต้องทะเลาะ แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึก ความสัมพันธ์จะค่อยๆ ปรับตัวไปในทางที่เหมาะสม คนโสด มีโอกาสพบคนที่เข้ามาในจังหวะที่คุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความสบายใจ จะยืนยาวกว่าความรู้สึกที่เกิดจากความสงสาร สุขภาพ ปีนี้สุขภาพต้องระวังความเหนื่อยสะสม คนปีจอมักไม่ป่วยเพราะร่างกาย แต่ป่วยเพราะใจที่ไม่เคยได้พัก ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อ อาการปวดหลัง ปวดไหล่ และการนอนหลับไม่ลึก การพักผ่อนไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการเติมพลังเพื่อไปต่อ บทเรียนสำคัญของปีจอ ปี 2569 ปีนี้จะสอนคุณว่า ความดีที่ไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเอง อาจไม่ใช่ความดีที่ยั่งยืน เมื่อคุณเริ่มดูแลใจตัวเอง ดวงชะตาจะเริ่มดูแลคุณเช่นกัน จังหวะสำคัญของปี ต้นปี ทบทวน ปรับขอบเขตชีวิต กลางปี กล้าพูด กล้าปรับ ความกดดันลดลง ปลายปี ใจเบา งานนิ่ง ความสัมพันธ์ชัดเจน ปี 2569 คนปีจอ ไม่จำเป็นต้องเฝ้าทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องรับทุกภาระ แค่เฝ้าหัวใจตัวเองให้ดี ชีวิตจะค่อยๆ ปลอดภัยขึ้นเอง คาถาเสริมดวง คนเกิดปีจอ คาถา ใจมั่น เมตตาไม่หลงทาง ปีนี้คนปีจอไม่ได้ขาดความดี แต่ขาดการปกป้องหัวใจของตัวเอง คาถานี้ไม่ได้สอนให้รักตัวเองมากกว่าคนอื่น แต่สอนให้รักตัวเองพอๆกับที่รักคนอื่น คาถา ตั้งนะโมสามจบก่อนสวด พุทธังเมตตาในตน นะโมพุทธายะ ธัมมังใจมั่นไม่หวั่นไหว นะมะพะทะ สังฆังปัญญาคุ้มใจ อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ วิธีสวด สวดก่อนนอนหรือหลังจากวันที่เหนื่อยใจ สวดช้าๆ ไม่ต้องขออะไร เพียงตั้งจิตว่าขอให้ใจเราไม่หลงทาง คาถานี้จะช่วยลดความรู้สึกผิดจากการปฏิเสธ เสริมพลังใจให้กล้าดูแลตัวเอง ทำให้เมตตาไม่กลายเป็นภาระ สีมงคลสำหรับคนเกิดปีจอ ปี 2569 ปีแห่งการพยุงใจและความมั่นคงภายใน
สีส่งเสริมดวงหลัก สีน้ำตาล สีดิน เสริมความมั่นคง ความปลอดภัย และการยืนหยัด สีเขียวหม่น สีเขียวเข้ม ช่วยเยียวยาใจ ลดความเครียดสะสม สีครีม สีเบจ เสริมความอบอุ่น ความไว้วางใจ และความเมตตาที่สมดุล สีที่ควรหลีกเลี่ยงหรือใช้แต่น้อย สีแดงสด สีอ้อมจัด จะกระตุ้นอารมณ์ ความกังวล และความเร่งรีบ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดปีจอ ปี 2569 ทิศแห่งการปกป้องและการตั้งหลักชีวิต ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมพลังปกป้อง คุ้มครอง และความมั่นคงทางใจ ทิศตะวันออก เสริมการเริ่มต้นใหม่ และการเยียวยาภายใน การใช้ทิศให้เกิดผล ตั้งหัวนอนหรือที่นั่งพักผ่อนหันไปทิศมงคล สวดคาถาหรืออธิษฐานใจให้หันหน้าไปทิศนี้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนที่อยู่ แค่จัดทิศของใจให้ถูกทาง บทปิดท้ายเสริมดวง
หากคุณกล้าปรับท่าทีชีวิต ดวงจะค่อยๆเปิดพื้นที่ใหม่ให้คุณ โดยไม่ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมา